สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ คลิปนี้ผมก็สิพามาแนะนำผลไม้พื้นบ้านอีสานบ้านเฮาครับ บักเม่าครับ นี่คือบักเม่า บักเม่าเด้อครับเด้อ นี่เพิ่นคือตอนนี้เพิ่นบ่ทันสุกครับ เพิ่นบ่ทันสุก มันสิมีรสชาติส้มนะครับ ถ้ามันสุกแล้วเพิ่นสิเป็นสีดำนะครับ นี่สีดำจั่งซี้นะครับ สิมีรสชาติหวานนะครับ เฮาก็สินิยมนำไปตำนะครับ ไปตำ ตำใส่ปูน้อยนะครับ ตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮาก็สิตำใส่ปูน้อยนะครับ หรือว่าเฮาบ่ตำ เฮาก็รอให้เพิ่นสุกนะครับ เพิ่นสุกเฮาก็สามารถกินหมากสุกได้เลยนะครับ มันจะมีความหวาน หวานอมเปรี้ยวนะครับ เพราะว่าส่วนมากเพิ่นก็สิสุกบ่ส่ำกัน สุกบ่พร้อมกันนะครับ เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้มีความเปรี้ยวกับความหวานปนอยู่นำกันนะครับ ทุกคน นี่คือบักเม่านะครับ ลักษณะต้นเพิ่นนะครับ ก็แบบนี้ครับ นี่คือต้นเพิ่น นี่คือต้นนะครับ ต้นบักเม่าครับผม นี่แหละครับ นี่คือบักเม่าน้อยบ้านเฮานะครับ ก็สิมีบักเม่าต้นน้อยๆในป่า เอิ้นต้นบักเม่าขี้หมานะครับเนาะ เอิ้นบ่คือกัน บางบ้านก็เอิ้นบ่คือกัน แต่ว่าบ้านผมต้นน้อยๆในป่าเอิ้นบักเม่าขี้หมานะครับ นี่แหละครับ ทุกคน ครับ นะครับ ดกครับ ดก ปีนี้บักเม่าดกครับ นี่คือผลไม้อันพื้นบ้านอีสานบ้านเฮานะครับ คือบักเม่าครับผม บักเม่า เป็นปุ่ม ถ้ามันสุกก็หูดกิน หูดกินเลยนะครับ ซ้ำนี่ผู้ใดมักกินส้มก็เอาไปกินส้มได้นะครับ เด้อ แซ่บคือกันครับ แซ่บ แซ่บครับ เอาไปตำสุดยอดเลยนะครับ นี่ครับผม ของแซ่บอีสานนะครับ ผลไม้พื้นบ้าน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำเด้อครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ